สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ เรามาพบกันในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ก็วันขึ้น สิบ ค่ำเดือน สาม ปีขานนะครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำก็เหวี่ยงแรงตามที่คาดไว้จริงๆนะครับ หลังจากที่มีการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคสหรัฐหรือ ซี พี ไอ เดือนมกราคมออกมานะครับ โดยพุ่งแตะไปถึงระดับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากเดือนธันวาคมที่ผ่านมาที่อยู่ระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่งผลให้ อัตราเงินเฟ้อสหรัฐรายปีเนี่ยแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีนะครับ และก็เงินเฟ้อสหรัฐทะยาน เหนือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเดือนที่ แปด ติดต่อกันแล้วนะครับ ไปดูเงินเฟ้อพื้นฐานกันบ้างเมื่อหักราคาสินค้าอาหารและพลังงานออกไปในเดือนมกราคมนะครับ ก็ยังสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มขึ้นจากเดือนธันวาคมเนี่ย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ออกมานะครับ ทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีก็ดีดตัวเหนือ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกในรอบ สอง ปีครึ่งนะครับ ไปแตะระดับสูงสุด ที่อยู่เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ที่ระดับ สองจุดศูนย์ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ตัวนี้เองก็จะเป็นปัจจัยหนุนให้ทางเฟดเองต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ไปดูข้อมูลล่าสุดจากทาง Fed Watch ทู นะครับ ก็ได้สะท้อนโอกาสถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เฟดจะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ เพิ่มขึ้นจากที่เดิมเคยให้น้ำหนักเพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่จะมีการเปิดเผยตัวเลข ซี พี ไอ ล่าสุดออกมา เมื่อคืนนี้นะครับ ซึ่งเมื่อตัวเลข ซี พี ไอ ที่ออกมาสูงเกินคาดขณะนี้ก็ได้กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อนะครับ ทำให้ ราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็ดันขึ้นไปแตะสูงสุดในรอบสัปดาห์ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ก็ สุดท้ายก็ถูกกดดันจากการคาดการณ์ที่ดอกเบี้ยที่เฟดขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือน มีนาคมเพื่อสกัดเงินเฟ้อนะครับ และตัวบอนด์ยินบอนด์ยิวเองที่ก็พุ่งเหนือ สองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ราคาทองก็ร่วงลงมานะครับ โดยเมื่อเช้าที่ผ่านมาเองก็ลงไปแตะระดับ หนึ่งพันแปดร้อย ยี่สิบสอง ดอลลาร์นะครับ ก็ ทำให้ต้อง กลับมาสู่หมวดเฝ้าระวังอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่แต่ส่วนตัวก็ยัง bias ไปทางฝั่งขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เองราคาก็ยังไม่หลุดแนว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ลงไป และเกิดว่าหลุดหลุดหลุดลงไปได้นะครับ ก็ต้องมานั่งดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อลงมาดูใน time frame ย่อยๆ อย่าง time frame สี่ ชั่วโมง และก็ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แม้จะเห็นว่าเป็นแท่งแดงติดต่อกันหลายแท่งแล้วก็ตามนะครับ แต่ indicator ก็ยังชี้ว่าฝั่งขาขึ้นก็ยังแลดูดีกว่านะครับ ราคาอาจจะย่อตัวลงมาพักหรือเป็นการ ขายออกเพื่อทำกำไรนะครับ เอ่อแต่ต้องมาดูนะครับวันนี้ว่าแท่งรายสัปดาห์เองและรายวันเนี่ยจะปิดเขียวอยู่หรือไม่นะครับเพราะว่าหลังจากที่มี สัญญาณกระทิงก็ได้เข้ามาสิงแท่งในรายวันและรายสัปดาห์มาหลายแท่งแล้วเหมือนกันก็เขียวมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ในสัปดาห์นี้เองปิดแดงนะครับก็ต้องกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ เรามาดูความเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องจากทางฝั่งอเมริกากันบ้างนะครับหลังจากที่มีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ออกมาที่ยังสูงลิบเลยนะครับ ทางนายเจมส์บูลาร์ดนะครับประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์เองก็มองว่าหลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อร้อนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีเนี่ยเขาก็ต้องการให้เฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ย สู่ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในเดือนกรกฎาคมนี้หรือว่าภายในสามการ สามรอบการประชุมของเฟดนะครับในสามเดือนถัดไปเองขณะที่แคทเธอรีนจัดเองนะครับนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสของ ซี ไอ บี ซี Economics ก็กล่าวว่า ตัวเลข ซี พี ไอ ที่ออกมายืนยันว่าเฟดจำเป็นต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อ เนื่องจากความแรงกดดันทางด้านค่าจ้างได้เพิ่มสูงขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเองซึ่งแคทเธอรีนจัดมองว่าอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มที่จะเร่งตัวเหนือระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกในเดือนหน้านะครับก็ยังโอ้โหก็ยังสูงต่อเนื่องขณะที่อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานก็ ถูกตั้งค่าให้เร่งตัวขึ้นเช่นกันนะครับเนื่องจากพลังงานที่สูงขึ้นนะครับ ขณะที่เอ็ดเวิร์ดโมย่านะครับนักวิเคราะห์ตลาดอาวุโสจากออนาดาก็กล่าวว่าราคาทองคำยังคงวิ่งในช่วง หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ จนกว่าตลาดจะมีความ แน่นอนมากขึ้นว่าเฟดจะทำอย่างไรกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับจะ ศูนย์จุดสองห้า หรือว่าจะ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ และหากบอนด์ยิลด์ยังทะลุระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ทองคำจะถูกกดดันในระยะสั้นนะครับแต่ก็ยังไม่มีสิ่งปัจจัยอื่นใดที่จะส่งสัญญาณว่าเป็นการเริ่มต้นของแนวโน้มขาลงนะครับเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อได้ส่งผลกระทบในด้านต่างๆและก็ทองคำเองก็จะถูกใช้มาเป็นอาวุธในการป้องกันความเสี่ยงของเงินเฟ้อนะครับ จากมุมมองของฝั่งต่างประเทศก็มาดูมุมมองของบริษัทค้าทองในประเทศกันบ้างนะครับทางฮั่วเซ่งเฮงโกลฟิวเจอร์มองว่าราคา gold spot เมื่อคืนได้ปรับตัวลดลงจากระดับสูงสุดในรอบสองสัปดาห์นะครับหลังจากที่ ตัวเลข ซี พี ไอ ยังสูงนะครับซึ่งจะเป็นแรงหนุนให้เฟด เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับโดยฮั่วเซ่งเฮง มองว่าราคาทองคำจะลงมาสู่แนวรับที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับและอาจจะลง ไปที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ขณะที่แนวต้านเองก็ให้ไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ทางด้าน จี ที Gold นะครับมองว่าเงินเฟ้อสหรัฐสูงเกินคาดทำราคาทองคำแกว่งแรงนะครับซึ่ง เช้านี้ก็ยังแลดูไร้ทิศทางอยู่นะครับซึ่งจะต้องมารอดูว่าราคาจะมายืนตรงเส้น เอ็ม เอ ย่อยแถว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์หรือว่าจะหล่นไปยืนที่เส้น เอ็ม เอ หลักนะครับบริเวณประมาณ หนึ่งพัน แปดร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับโดย จี ที Gold มองว่า เอ่ออันนั้นระดับราคาแถวนี้ก็เสี่ยงซื้อเล่นสั้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุดเส้น เอ็ม เอ ย่อยลงไปก็ขายก่อนนะครับแล้วก็กลับไปซื้อใหม่ที่ตรงเส้น เอ็ม เอ หลักหรือว่าแบ่งแบ่งซื้อสองไม้นะครับตามเส้นตามแนวเส้น เอ็ม เอ นะครับส่วนฝั่งขายเองก็ follow short ไปเมื่อวานนี้ก็ให้ทยอยปิดกำไรนะครับเมื่อราคาปรับตัวลดลงนะครับ มาดูข่าวอื่นๆที่น่าสนใจในวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของความตึงเครียดระหว่างทางรัสเซียกับยูเครนนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้รัสเซียเองก็ได้ขนกำลังนะครับลงมาซ้อมซ้อมรบทางภาคใต้แถวเบลารุสนะครับ เมื่อวานนี้เองยูเครนเองก็ได้ดำเนินการซ้อมรบบ้างแล้วนะครับเพื่อเป็นการตอบโต้ในประเทศเบลารุสนะครับซึ่งทางยูเครนและชาติตะวันตกมองว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมกำลังทหารของรัสเซียในภูมิภาคนี้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับขณะที่อังกฤษก็เรียกร้องให้รัสเซียเลือกแนวทางทางการทูตนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและการนองเลือดนะครับพร้อมเตือนรัสเซียว่า ให้งดเว้นการกระทำที่บ่อนทำลายอธิปไตยของยูเครนนะครับซึ่งเรื่องนี้เองก็ยังคงต้องติดตาม กันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดว่าดูว่ายูเครนเองได้กลับมา ซ้อมรบบ้างนี่ก็ได้เป็นการส่งสัญญาณต่อรัสเซียไม่ให้ทางรัสเซียก็กดดันทางฝั่งเดียวนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารก็รบกวนฝาก เข้าไปติดตามนะครับทางเพจ Go Around นะครับ G O L D A R O U N D นะครับทางเว็บไซต์ โก อาร์ ดอท คอม ทางช่อง YouTube Go Around รวมถึงทาง Telegram นะครับเข้าไปสมัครไปเป็น Subscribe ไปเป็น เพื่อนกันนะครับเราก็จะมีข้อมูลข่าวสารส่งถึงกันต่อเนื่องนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ